สวัสดีครับทุกท่านวันนี้อยู่กับผมเมโลดี้คนเดิมนะครับผมวันนี้มาสู่กับ Line Get Rich หรือว่าเกมเศรษฐีนะครับผมวันนี้ก็ <coughs> ที่จริงอ่ะจะไม่ได้รีวิวนะครับผมแต่ว่า ก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมขอทำการรีวิวกันก่อนเลยนะครับผมซึ่งอีเวนท์ที่เข้ามาที่จริงอ่ะมันเข้าแต่วันศุกร์นะครับผมและวันนี้มันเป็นวันรีวิวคือผมรีวิววันเสาร์ด้วยแล้วกันนะครับผมก็มันอาจจะฟังดูแบบงงๆอ่ะว่าทำไมมารีวิววันเสาร์คือวันศุกร์อ่ะเป็นวันที่แบบว่าผมอะไปทำธุระมาแล้วก็ไปออกกำลังกายมาด้วย แล้วปรากฏว่ามันไอ้นี่ด้วยเกิดติดขัดและมีปัญหาอยู่ช่วงหนึ่งเลยนะครับผมก็อาจจะผิดพลาดอะไรจริงๆ ก็ขออภัยเนาะก็ถ้าเกิดไม่มีอะไรผิดพลาดจริงๆ ก็ จะกลับมารีวิวให้เร็วที่สุดเหมือนเดิมเลยนะครับผมโอเค มาวันนี้เป็นอีเวนท์ที่เข้ามานะครับผมก็เป็นอีเวนท์ที่แบบว่าต้องทำการสุ่มหาเนาะเอาจริงๆนะไอ้ตรงสุ่มหาคือแบบ โคตรเจ็บอะ มันจะเป็นอะไรที่แบบเจ็บโคตรๆเลยนะครับผมคืออีเวนต์ตัวละครสุดฮิตกลับมาอีกครั้งนะครับผมตามสะสมหาดักซิกชีเอลไวนาเดียเพื่อเป็น skill buff สูงสุด 2 อาทิตย์ด้วยกัน ซึ่งผมบอกเลยว่าเป็นอะไรที่โคตรเจ็บและ hardcore มากเลยนะครับผมคือตอนนั้นนะคือผมสุ่มอะคือถ้าเกิดใครจำไม่ผิดอะไอตรงข้างบนอะผมมีอยู่ประมาณ 3,000 เกือบ 3,000 เพชรแล้วนะเกือบ 3,000 แล้วประเด็นคือไปสุ่มมาปุ๊บ มันให้มาแค่เนี้ย เนี่ยมันให้การ์ดสีทองใบเดียวนะครับผมมันให้แค่การ์ดสีทองใบเดียวคือผมไปสุ่มมาเล่นๆด้วยมาแล้วคือแบบมันแบบหัวแบบอุ่นอะแบบอุ่นเครื่องๆแบบว่ามีแบบเสียงรอยไหม้แบบปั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 บเลยแบบโอ้โห ทำโคตรเจ็บเลยนะครับผมโอเคก็มาเดี๋ยวจะมารีวิวกันก่อนเลยนะครับผมคือให้สะสมสีทองแดง สีเงินและสีทองอย่างละ3ใบด้วยกันนะครับผมเพื่อสะสมสมุดอัญเชิญตัวละคร ส่วนถ้าเกิดสะสมสีทองครบ2ใบเพื่อแลกตัวละครสุดฮิตก็นี่เนาะมีตั้งแต่วาเลนไทน์มิเมียบียองไว้มูฮูนเจ้าชายลุยแล้วก็ตัวละครอื่นๆอีกมากมายโอ้โหคิรินอยู่ล่างสุดเลยแล้วก็พอมาสะสมครบได้ S นะครับผมเพื่อสะสมอย่างละถ้าเกิดได้ S มาใบเดียวก็สะสมราเทพแห่งรัตติกาแล้วก็เลน่าช่วยน้ำนะครับผมสะสม2ใบเพื่อแลกมินวาช่วยน้ำ3ใบได้ไวนาเดีย4ใบได้ชีเอล5ใบได้ดาร์คซินะครับผม ส่วนวิธีการหาแน่นอนคุณต้องมานั่งสุ่มหากุญแจเนี่ย คือผมไม่อยากจะคิดนะแต่ว่ามันเป็นเรื่องจริงอะคือแบบเรื่องสุ่มอะผมแบบเป็นไปไม่ได้แล้วคือผมสุ่มแต่ไม่กล้าแจ็คพอตด้วยและสิ่งที่ได้คือแบบโคตรเกลือแบบเกลือโคตรเลยอะ ก็เลยแบบว่าอ่ะไม่สุ่มละแบบเจ็บใจแบบคือถามว่าเจ็บไหมเจ็บนะไม่ใช่ว่าไม่เจ็บเลยนะครับผมโอเค ผมว่ามันน่าจะรีวิวมันมีเพียงเท่านี้จริงๆอ่ะคือมันมีแค่เนี้ยเพราะว่าที่ผมไปดูมาทั้งหมดเลยนะครับผม มันแค่ให้สะสมการ์ดอ่ะมันก็แบบไม่มีอะไรใหม่เนาะ ส่วนถ้ามันมีอะไรใหม่จริงๆก็น่าจะเป็น อย่างเงี้ยครับผมเปิดอีเวนต์โกนพิเศษ3วัน 14 ถึง 2 ทุ่มถึง 4 ทุ่มเพื่อเป็นโกยลูกอมดาวกับโกยเพชรวันที่ 15 2 ทุ่มถึง 4 โมงไอ้บ่าย 2 ถึง 4 โมงเย็นอ่ะมันจะเป็นโกยทองกับโกยเพชร 2 ทุ่มถึง 4 ทุ่มเป็นโกยเพชรแล้วก็วันที่ 16 ก็จะเหมือนกันนะครับผมโอเคก็น่าจะหมดเพียงเท่านี้เลยนะครับผมโอเคซึ่งตอนเนี้ยคือแบบว่า ต้องรีบรีวิวหน่อยนะครับผมเพราะว่าเดี๋ยวมีเกมอื่นอีกเยอะเลยนะครับผมโอเคซึ่งคลิปนี้ผมขอทำการจบคลิปเพียงเท่านี้ผมใครสนใจสามารถฝากกดไลค์ฝากกด sub ไปและฝากกดติดตามให้กันด้วยนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าซึ่งไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย